สวัสดีค่ะทุกคน โคโค่ลิท My Master นะคะ เป็นครูสอนด้านการปรับทัศนคติแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ แล้วก็สอนการเป็นผู้หญิงเลอค่าด้วยนะคะ คือทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการเป็นผู้หญิงเลอค่านะคะ หรือว่าการที่คุณจะมีทัศนคติที่ดีค่ะ คุณก็ต้องเริ่มจากการ ปรับที่ความคิดนะคะ จากความคิดของคุณก่อนนั่นเองนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะลิศก็มีความรู้ดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ <laughs> ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือว่า ทำอย่างไรให้ผู้ชายไล่ตามค่ะ ไล่ตามเรา ค่ะ คือ เราอ่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ บางทีเราไม่ต้องไป ตามเขาหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายมาไล่ตามเราเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสัญชาตญาณของผู้ชายนั่นเองนะคะ ปรับกล้องนิดนึงนะคะ <laughs> โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกก็คือการที่เราเนี่ยอยากให้ผู้ชายไล่ตามเนี่ย มันก็คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของการเป็นผู้หญิงเลอค่านะคะ สิ่งที่ลิจะมาบอกคุณเนี่ย มันก็คือคุณสมบัติย่อยๆของการเป็นผู้หญิงเลอค่านั่นเองนะคะ ก็ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ ถามมาตอบกลับแค่นั้นพอค่ะ เขาถามอะไรมาก็ให้เราตอบกลับไปแค่นั้น ถามแค่ไหนตอบแค่นั้นนะคะ คืออย่างเช่น เขาถามว่า how are you อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ I'm fine แค่นี้ก็พอนะคะ แต่ถ้าเวลาเขาถาม how are you เนี่ย ก็ ตอบ เหมือนถามเขากลับไปได้นิดนึงว่า แล้วคุณล่ะเป็นไงบ้างเงี้ยค่ะ แค่นั้นพอนะคะ มันเป็นมารยาทอะค่ะ แต่ว่าถ้าเขาถามในเรื่องส่วนตัวอย่างเช่น คุณทำอะไรอยู่เงี้ยค่ะ อย่างนี้นะคะ คุณกำลังทำอะไรอยู่หรอ เราก็ตอบแค่ว่าเรากำลังอ่านหนังสืออยู่นะ แล้วก็พอค่ะ แค่นั้นพอค่ะ ถ้ายิ่งเขาถามเรื่องนอกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับแบบเรื่องที่จะถามโยงไปถึงว่าอยากรู้ตัวตนของเราอะค่ะ ถามเรื่องทั่วไปอากาศเป็นไงอะไรเงี้ย เขาถามมาเราก็อาจจะตอบนิดๆหน่อยๆพอ ไม่ต้องถามกลับไปเยอะ ไม่ต้องเหมือนแบบไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องส่วนตัวของเขามากอะค่ะ คล้ายๆว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรของเราเราก็ตอบไปนะ แล้วเราไม่ต้องอยากรู้เลยเรื่องของเขามากหรอกค่ะ ตอนนี้เราไม่ต้องอยากรู้ เดี๋ยวต่อไปค่อยว่ากันนะคะ แต่ตอนนี้อย่าพึ่งค่ะ แล้วการที่ถามมาต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือเขาถามอะไรมาเราก็ตอบไปแค่นั้นไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียว แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องทักเขาก่อนนะคะ ไม่ต้องทักเขา good morning good night อะไรเงี้ย ไม่ต้องทักเลยนะคะ เป็นไงมั่งอะอะไรเงี้ยเหรอเป็นไงมั่งอะเธออะไรเงี้ยไม่ต้องทักเขาก่อนนะคะ ให้เขาทักมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เขาทักหาเราก่อนเนี่ย เขาอะ จะไปนั่งคิดว่า วันนี้จะคุยอะไรดีนะ วันนี้จะคุยอะไรดี แล้วเขาก็จะ เหมือนหาเรื่องคุยกับเราค่ะ ทักเรามา คือเขาอะวางแผนไว้แล้วแหละ ว่าวันนี้เขาอยากคุยกับเรา อะไรนะคะ เขาก็เลยทักเรามา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ไม่อยากให้ทักก่อนเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราทักใครก่อนเนี่ย เราก็ต้องคิดใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เราจะคุยอะไรกับเขาดีนะ แล้วเราอ่ะก็จะผู้หญิงบางคนอ่ะก็จะคิดเยอะอะค่ะ คิดว่า ทำไมเขาไม่ตอบกลับเรามานะ แล้วก็นั่งรอนั่งรอนึกออกไหมคะ คือการที่เราทักเราก่อนเนี่ย เอ้ยทักเขาก่อนเนี่ย เราบางคนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแบบ รอการตอบกลับของเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดปัญหาด้วยการที่ไม่ต้องนั่งรอการตอบกลับของเขา ก็คือ ให้เขาอะทักเรามาก่อน พอเวลาเขาทักเรามาก่อนเนี่ย คราวนี้เราจะตอบเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าเพิ่งตอบเร็วนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่อยตอบกลับ ชั่วโมงนึงค่อยตอบกลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยตอบ คือเว้นระยะแล้วค่อยตอบกลับอะค่ะ คราวนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่รอเราแล้วค่ะ รอเราว่า ถามคำถามเรามาแล้ว เมื่อไหร่เราจะตอบกลับหน้าเขาก็จะมานั่งดูมือถืออะไรค่ะ อันนี้มันจะทำให้เขาแบบไล่ตามเราอะค่ะ มันจะทำให้เขาแบบ คิดเหมือนวนคิดถึงเราว่าเธอทำอะไรอยู่ทำไมเธอไม่มาตอบฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันจะทำให้เขาไล่ตามเรานะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ ก็คือ อย่างที่มันก็คือลิงก์มาจากข้อแรกนะคะ คือเราไม่ต้องเขาถามมาเราตอบไปแค่นั้น แล้วข้อ2ก็คือให้พูดน้อยๆนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ อย่าเป็นผู้หญิง พูดมากปากรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ <laughs> ปากรั่ว พูดน้อยๆค่ะ เป็นคนแบบ พูดนิดหน่อย แต่ เวลาพูดแต่ละครั้งโคตรมีความหมายค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ พูดน้อยๆ แต่พูดแต่ละครั้งให้มีความหมาย ให้มี meaning อะค่ะ นะคะ อย่างเช่น เขา ชวนเราคุยนะคะ อย่างเขาถามว่าวันนี้เป็นไง สบายดีไหม ทำงานหนักไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานเยอะไหม เราก็ตอบพูดน้อยๆค่ะ It's okay อย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าก็โอเค ทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษตลอด คืออะไร มีแฟนเป็นคนฝรั่งนะคะ ก็เลยใช้ ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ คือ เราก็พูดกันเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆในช่วงที่ลิศเลือกอะค่ะลิศก็มีคนคุยค่อนข้างพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็เลือกคนนี้แหละ เพราะว่าคนนี้เป็นคนที่ตรงมาตรฐานกับเราที่สุดนะคะ <laughs> ค่ะ คราวนี้เนี่ยยกตัวอย่างอย่าง เขาถามเรามานะคะ แล้วอลิศก็โอเค เราก็ตอบเขาไปน้อยๆใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เนี่ยอลิศเห็นว่าเราคุยกันมาทีนึงแล้ว ก็ถึงเวลาที่ เราก็ควรถามเขากลับมาแล้วใช่ไหมคะ ถามเขากลับไป แต่ว่าไม่ใช่อยู่ดี เราแบบเขาเรียกเราคิดเรื่องที่จะคุยกับเขาก่อนนะคะ คือหมายความว่ามันยังอยู่ในระหว่างการสนทนาอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ใช่เราเป็นคนไปเริ่มทักเขาก่อนในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาทักเรามาก่อนแล้ว แล้วเราก็ตอบ พอเราตอบเสร็จโอเค เป็นจังหวะของเราแล้ว เราก็เลยถามเขาว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเห็นไหมคะว่าลิศไม่ได้พูดเยอะเลย คือลิศพูดน้อย แต่เวลาที่ลิศพูดอะมันมีความหมายนะคะ เพราะว่าอย่างลิศถามเขาไปว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แล้วพอเขาตอบกลับมาลิศก็บอกว่าเราห่างกัน14ชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือมีความหมายตรงที่ว่าผู้หญิงคนนี้แบบ ถามเรื่องเวลาแสดงว่าเขาค่อนข้างใส่ใจแล้วก็เคารพเวลาของเขาว่า ถ้าเขากลางวันเรากลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็จะได้รู้ว่ากลางวันเขาหลับนะ เราก็อย่าเพิ่งไปรบกวนเขาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ค่ะก็คือพูดน้อยแต่มีความหมายนะคะ ก็คือคล้ายๆว่าการที่พูดน้อยแต่มีความหมายเนี่ย บางคนก็นึกไม่ออกว่าควรจะพูดอะไรใช่ไหมคะ ลิศให้คุณทำอย่างนี้นะคะ ให้คุณคิดก่อนพูดค่ะ คิดว่าถ้าคุณถามเขาไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นคำถามที่ดีไหม คิดแล้วค่อยถามไปนะคะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องแบบเหมือน ไม่ต้องรีบ response นะคะ ไม่ต้องรีบตอบกลับอะค่ะ เอาเป็นว่า เขาถามมาแล้วเราก็ค่อยๆคิดแล้วค่อยถามเขากลับไป คิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะ เป็นคำถามที่สุภาพและมีมารยาท แล้วก็ค่อยถามเขาไปได้นะคะ ข้อที่3คือ ทีเล่นทีจริงนะคะ อันเนี้ยหมายความว่าไงคะ เวลาที่เราเหมือนคุยกับใครอยู่อะค่ะ ให้เราทีเล่นทีจริง พูดแบบทีเล่นทีจริงอะค่ะ อย่างเช่น มัน ไงดีอะ พูดทีเล่นทีจริงเนี่ย มันเป็นการสมมติเวลาเขาหยอดเรามาใช่ไหมคะ เราก็หยอดเขากลับไปอย่างนี้ค่ะ สมมตินะคะ จะยกตัวอย่างดีไหมแต่เอาเถอะ <laughs> เธอกินข้าวกับอะไรอยู่หรออย่างเงี้ยค่ะเราก็ ตอบไปว่า ฉันกินข้าวกับ ไข่เจียวสมมุตินะคะ ยกตัวอย่างง่ายมาก ฉันกินข้าวกับไข่เจียว แต่ว่าฉันก็จะกินขนมหวานต่อนะ แล้วเราก็หยอดไปว่า ฉัน แบบเหมือนฉันชอบกินของหวานนะเพราะฉันเป็นคนหวานหวานเป็นคน สวีทนะคะ แล้วแต่ถ้าคุณอยากจะสวีทกับฉันเนี่ยก็ มาเราไปกินขนมด้วยกันก็ได้อย่างนี้ค่ะอันนี้คือการทีเล่นทีจริงหมายความว่าเราหยอดเข้าไปนะคะเราหยอดเข้าไปว่าถ้าอยากเจอฉันเนี่ยก็นัดฉันไปกินขนมสินะคะแต่อย่าเชิญชวนเขามาบ้านนะคะไม่ดีค่ะผู้หญิงเลอค่าไม่ทำค่ะผู้หญิงเลอค่าไม่ชวนผู้ชายมาบ้านนะคะ ก็ เราเนี่ยก็ลองทีเล่นทีจริง บอกเขาว่าถ้าอยากเจอฉันก็ชวนฉันไปกินขนมซี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาก็จะรู้ว่าเราเริ่มหยอดเขาแล้ว คราวนี้เนี่ยแต่ที่ลิศบอกว่าให้ทีเล่นทีจริงเนี่ยหมายความว่า คุณแค่พูดหยอดเขาแต่คุณอย่าคาดหวังนะคะ อย่าคาดหวังค่ะไม่ต้องจริงจังกับสิ่งที่คุณพูดไปเท่าไหร่อะค่ะคือ เพราะมันเป็นการหยอดอะค่ะที่ลิศอยากให้คุณฝึกตรงนี้เนี่ยเพราะว่า คุณเคยเห็นไหมคะผู้ชายชอบทำแบบเนี้ยบ่อยมากชอบแบบหยอด ทีเล่นทีจริงแล้วเราเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยคิดไปแล้วคิดไปเยอะแล้วคิดแบบ อ้ายเขาจะมาชวนฉันไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชวนฉันนะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบคิดไปแล้วมโนไปแล้วเยอะมากเลยแต่จริงเขาแค่หยอดเราอะค่ะเขาไม่ได้คิดจริงจังหรอก เราก็ทำกลับกันบ้างนะคะก็คือ เราก็หยอดเขาไปบ้างทีเล่นทีจริงบ้างแต่ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้คิดไม่ได้จริงจังจ้า อย่าเพิ่งคิดไปไกลฉันก็หยอดไปอย่างนั้นแหละ คุณต้อง inner นี้นะคะแบบ ฉันก็หยอดไปอย่างนั้นแหละโถ ถ้าอยากกินเหรออยากนัดเหรอก็ต้องนัดจริงๆจังๆนะ แล้วข้อที่4ถ้าอยากให้ผู้ชายตามเรานะคะหรือว่าไล่ตามเราเนี่ยข้อที่4ให้เรา มามาหายหายค่ะ <laughs> มามาหายหายนะคะเพราะว่าการที่เรามามาหายหายเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราไม่ใช่ของตายอะค่ะ เราไม่ได้ยึดติดกับเขานะคะเรา เดี๋ยวมา เขา ทักเรามาเรา มาตอบก็ได้มาตอบเข้ามาตอบนิดนึงนิดนึงเข้ามาตอบแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรามาหมายหายนะคะเพราะว่าอะไรอันนี้มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่า เวลาที่คือผู้ชายอะสัญชาตญาณของเขาเนี่ยคือเป็นนักล่าใช่ไหมคะเวลาเป็นนักล่าเนี่ยเขาอะ จะชอบ เป็นฝ่าย รุกเข้าหาผู้หญิงก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ทักหาก่อน เชิญชวนก่อน เชิญชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนไปดูหนัง ต้องให้เขาเป็นคนเริ่มก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องทำตามสัญชาตญาณของเขา เพราะสัญชาตญาณของเขาคือการเป็นนักล่าค่ะ เราให้เขาเป็นฝ่ายรุกเราก่อน เรานั่งอยู่เฉย เหมือนเราเป็นนางพญาค่ะ นั่งอยู่บนโขดหินสูงๆ ชะง่อนผานั่งมอง ทำไมเธอจะทำอะไร เธอจะเชิญฉันทำอะไร ไปไหน อย่างเงี้ยค่ะ นั่งมองเขาแบบนี้ รอเขาแบบนี้นะคะ แล้ว บางทีเขาเงียบไป ให้ที่คำว่ามาหายหายเหมือนกันแยบอะค่ะ พอเขาหายไปแล้วก็ ไปไลค์รูปเขา แยบไปนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีใจนะคะ ถ้าเรามีใจ แต่ถ้าเราไม่มีใจก็ช่างมันค่ะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน ให้มันทำมากกว่านี้แล้วเราค่อยตัดสินใจ ค่อยพิจารณานะคะ ทำให้มากกว่านี้ แล้วฉันจะพิจารณา โอเคไหมคะ <laughs> นี่แหละค่ะ มาใหม่หาย เราไม่ใช่ของตาย เขาเป็นนักล่าต้องมาล่าฉันเซเพราะว่า ถ้าเราไม่ให้เขาเป็นฝ่ายล่าตามสัญชาตญาณของเขาอะค่ะ แล้วเขาคือสุดท้ายที่สุดเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะจบลงที่ความน่าเบื่อค่ะ เพราะว่า ผู้ชายเนี่ย เหมือนเขาได้อะไรมาง่ายๆอ่ะ เขาจะไม่เห็นคุณค่าค่ะ เขาจะรู้สึกว่า เบื่อแล้ว ได้มาเป็นของเล่นพอแล้ว แต่กับผู้หญิงที่ได้มายากๆ หรือว่าผู้หญิงที่ โอ๊ย กว่าฉันจะได้เธอมานี่ทำไมแบบเล่นตัวเยอะเหลือเกิน ทำไมแบบนัดก็นัดยากยากเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบ โอ๊ย คนนี้แม่งไม่ธรรมดา อยากได้ อยากได้ ถ้าได้เราจะต้องแบบ เอาให้เข็ด เอาให้เข็ด อย่างนี้นะคะ <laughs> ที่ลิศอยากสอนข้อนี้นะคะ เพราะว่าการมาหมายหายเนี่ย เพราะว่าผู้ชายอะทำบ่อยค่ะ แล้วเวลาทำเป็นไงคะ เราเนี่ยก็จะแบบ ไปไหนนะ <laughs> คือในใจเราใช่ไหมคะ ก็จะแบบ ไปไหนอะ หายไปไหนอะ แล้วเราก็จะ ดูมือถือใช่ไหมคะ ดู IG เขา เฮ้ย ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย ไปไหนอะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ คือการที่ เรา ทำให้เขาไล่ตามเรานะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ ข้อ5นะคะ ข้อ5แล้วมี6ข้อนะคะ <laughs> ข้อ5คือให้เราลงรูปสวยๆค่ะ สวยมากนะคะ แต่อย่าโป๊นะคะ ผู้หญิงเลอค่าไม่โป๊ค่ะ ผู้หญิงเลอค่าเนี่ยอาจจะมีโชว์ผิว โชว์เนื้อได้ โชว์ผิวได้ แต่ไม่โป๊นะคะ เพราะว่าถ้าโป๊เมื่อไหร่เนี่ย ค่าตกเลยค่ะ ค่าตกเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ข้อ 5 คือลงรูปสวยๆ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ย เป็นเพศที่ชอบดูรูปค่ะ ดูรูป แล้วเวลาดูรูปเนี่ยเขาก็จะ มโน ผู้ชายเป็นฝ่ายจินตนาการสูงมากค่ะ จินตนาการไปไกลแหละ จินตนาการถึง อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่ดูรูปเท่านั้นนะคะ เราอ่ะก็เลยต้องลงรูปสวยๆ เพื่อ ให้เขาเนี่ย นึกถึงเรา ให้ตัวเราเนี่ยไปอยู่ใน ความคิดของเขา ไปอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนให้เขาเห็นภาพเราบ่อยๆนะคะ แล้วการลงรูปเนี่ยไม่ใช่แค่คุณลงรูปเซลฟี่แบบ แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันธรรมดาไปนะคะ มันธรรมดาเกินไปนะคะ คุณต้องลงรูปที่เกี่ยวกับ การมีคุณค่านะคะ การลงรูปที่เกี่ยวกับการมีคุณค่าคืออะไร การลงรูปที่เกี่ยวกับการมีคุณค่าคือการที่คุณลงรูปกิจกรรมนั่นเองนะคะ ทริคอยู่ตรงนี้นะคะ การลงรูปที่มีคุณค่าคือการที่คุณลงรูปกิจกรรมนะคะ กิจกรรมเนี่ยคือคุณชอบอะไรคุณก็ลงรูปนั้นเลย กิจกรรมที่คุณไปทำ ยิ่งถ้าลงเป็นคลิปที่กำลังทำอยู่ได้อะมันจะดีมากเลยค่ะ เพราะการเคลื่อนไหวของผู้หญิงเนี่ยมันจะเข้าไปฝังในหัวของผู้ชายนะคะ movement ของผู้หญิงที่สวยๆอะไรเงี้ยค่ะ movement ของผู้หญิงที่นุ่มนวลน่ะมันจะเข้าไปฝังอยู่ในหัวผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 ก็คือให้ลงรูปสวยๆลงโซเชียลเข้าไปเลยค่ะ ลงมันเข้าไปเลยค่ะนะคะ <laughs> แต่ไม่ใช่ลงถี่เกินไปนะคะ บางคนลงวันละ10รูปเงี้ยลิแบบ oh my god ลงเยอะไปไหมคะ <laughs> ลงเยอะไปมันน่าเบื่อนะคะ เราต้องลง ไม่ต้องเยอะค่ะ อย่างบางทีเราลง3วันติด แล้วก็หายไป3วันติดเลยค่ะ ต้องแบบนี้นะคะ <laughs> ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย ก็คือ ให้เรา ทำเป็นไม่สนใจค่ะ เราทำเป็นไม่สนใจเขาอะแบบ คือหลังไมค์อะโอเคเราคุยกันเขาถามมาเราตอบไปเขาถามมาเราตอบไปบ้าง ในระหว่างการสนทนาก็เราถามคำถามที่มีความหมายไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ย ในหน้าบ้านเนี่ยก็คือ ในที่ไม่ใช่แบบแมสเซจหลังบ้านอะไรเงี้ยให้เราทำเป็นไม่สนใจนะคะ ไม่ คือ ไม่ต้องทักเขาก่อนนะคะไม่สนใจก็คือไม่ต้องทักไม่ต้องไปไลค์รูปไม่ต้องไป อะไรเลยค่ะ ทำเป็น ไม่สนใจแล้วก็เงียบๆไป นิ่งๆไปบ้างหายไป3วันบ้างไม่ต้องลงโพสต์รูปใดๆบ้าง อย่างดูเชิงเขาไปก่อนค่ะดูเชิงอันนี้แหละค่ะก็ ลองทำเป็นไม่สนใจกับผู้ชายที่เราสนใจนะคะ จริงในใจคือสนใจมากเลยแบบโอ๊ย บ้าอยู่แล้ว เคซี่มากชอบมากแต่ เราต้องทำเป็นเหมือนไม่สนใจค่ะ เพราะว่าผู้ชายอ่ะเวลาผู้หญิงสนใจอ่ะบางคน turn off เลยนะคะ turn off คือแบบ เหมือนแบบผู้หญิงคนนี้ไม่มีจริตเลยอ่ะไม่เล่นตัวเลยอ่ะแบบ ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ชอบไม่สนุกเลยไม่ได้เป็นฝ่ายไล่ตามเลยไม่สนุกอ่ะไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายบางคนเขาคิดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องถ้าอยากให้ผู้ชายไล่ตามเราอ่ะ ต้องทำตาม6ข้อที่ลิศบอกนะคะ <laughs> แล้วมีอีกข้อนึงเป็นข้อแถมนะคะลิศแถมให้นะคะก็คือว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะที่อลิศอยากให้เพื่อนๆตอบน้อยพูดน้อยถามมาต่อไปเงียบไปบ้างลงรูปโซเชียลลงรูปโพสต์กิจกรรมของเรา แล้วทำเป็นไม่สนใจเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคืออลิศอยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่ตัวเองนั่นเองนะคะพอเวลาเพื่อนๆโฟกัสที่ตัวเองเนี่ย เพื่อนๆก็จะตอบเขาน้อยนั่นเองอะค่ะ คือฉันโฟกัสกับตัวฉันน่ะเดี๋ยวมีเวลาจะตอบนะโอเคไหมไม่ต้องงองแงนะมีเวลาจะตอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราโฟกัสกับตัวเองอะ การปฏิบัติของเรามันจะออกมาใน6ข้อนี้ไปเองเลยนะคะ ไม่ได้แบบโฟกัสเขาไม่ต้องรีบตอบกลับ ไม่ต้อง แบบสนใจจะคุยก็เดี๋ยวว่างคุยนะเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวคุยนะ แล้วพอคุยก็ ถามบ้างตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเป็นคนที่โฟกัสกับตัวเองเนี่ย เราเนี่ยจะทำแบบนี้เองไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะเราจะไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสกับเขาไปเองอะค่ะ ค่ะ แล้วสมมุตินะคะ ถ้าเกิดในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้แล้วอะแล้วเขาหายไปจริงๆเขาไม่ทักไม่ได้สนใจเราอีกแล้วอะค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียใจนะคะเพื่อนๆไม่ต้องสนใจเลย แสดงว่าเขาแค่มาเล่นๆกับเราค่ะเขาไม่ได้มาจริงจังอยากจะรู้จักเราจริงๆนะคะเพื่อนๆก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจนะคะแล้วเราก็โฟกัสกับตัวเองอยู่กับตัวเราเองสวยๆกับตัวเราเองนะคะแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆคิดไปเลยว่าเราไม่เคยรู้จักคนคนนี้นะคะ เขาเข้ามาในชีวิตเราเมื่อไหร่หรอ เขาไม่ได้มีความหมายกับเราค่ะเพราะว่าคนที่จะมีความหมายกับเราเนี่ย คนที่เราจะให้ค่าและให้เวลากับเขาอ่ะก็คือคนที่เขาอ่ะให้คุณค่าแล้วก็ให้เวลาแล้วก็ให้ความสำคัญของเราเท่านั้นนะคะ เราต้องเลือกผู้ชายที่เขาให้คุณค่ากับเราให้เวลากับเราและให้ความสำคัญกับเราเท่านั้นเราถึงจะให้สิ่งนี้กลับไปตอบแทนเขานะคะค่ะวันนี้ลิศขอลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ เข้ามากดไลค์กด Subscribe ได้ที่ช่อง YouTube ของอลิซนะคะ แล้วก็ตามมาที่ Facebook ก็ได้นะคะ ที่ LINE ก็เป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ว่า LINE แอดเนี่ยจะมีแอดอยู่ข้างหน้าชื่อแค่นั้นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ถ้าลิซมีความรู้ดีๆ ก็จะนำมาบอกเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย